โอเคนะครับวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอที่5นะครับเป็นวิดีโอที่5เพราะฉะนั้นวิดีโอที่เราเป็นช่องทาง ที่เราจะสื่อสารกันตอนนี้นะครับก็ครูก็มีอยู่2ช่องทางนะช่องทางแรกครูก็ส่งไปไว้ในไลน์กลุ่มของพวกเราถ้าบางคนยังไม่สะดวกครูก็ยังแขวนเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวของครูนะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าไปเป็นเพื่อนกันแล้วก็เข้าไปเปิดดูได้เลยจะมีทั้งหมด2ช่องทางที่พวกเราเข้าไปสามารถติดตามและดูได้ในช่วงโควิดที่เราไม่สามารถเจอกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ ทุกคนพยายามนะครับรักษาตัวเองแล้วก็พยายามดูคลิปที่ครูส่งไปให้แล้วก็ทำความเข้าใจซะ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน นะครับก็เปิดดูหลายๆรอบเปิดดูหลายๆรอบแล้วยังไม่เข้าใจอีกก็คอมเมนต์มาถามครูได้เลยนะครับเดี๋ยวครูก็จะ เขียนเฉพาะส่วนที่เธอไม่เข้าใจ ลงไปให้เธอดูอีกทีนะครับเรามาดูคลิปที่5นะครับคลิปที่5เมื่อกี้ครูเปิดแล้ว มันจะมีข้อผิดพลาดอยู่นิดนึงตอนสุดท้ายของคลิปที่4นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทำการแก้ไขยังไงได้บ้าง นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเริ่มนะ แล้วทีนี้ทุกคนเรามาดูนะครับมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้เห็นไหมครับคลิปที่4พอเราครูเปิดมาปั๊บมันจะมีปัญหาละสีแดงคือมีปัญหาแน่นอนเพราะนั้นเมื่อมีปัญหาเราก็ไปเปิดปัญหามันเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับแสดงว่า tangent ตัวสุดท้ายที่เรา tangent เนี่ยมันไม่ถูกเพราะนั้นวิธีการง่ายนิดเดียวถ้าเป็นกากบาทเนี่ยง่ายนิดเดียวครับเมาส์ขวานะครับ วิธีการไปหามันก็คือเปิดสามเหลี่ยมนะเปิดสามเหลี่ยมเล็กๆนี่ออกมานะครับเปิดสามเหลี่ยมนะครับเปิดสามเหลี่ยมเปิดคลี่มเรามาดูนะครับมันคือเกิดจากการ mate นะครับเกิดจากการ mate นะครับเกิดจากการ mate ตัวสุดท้ายนี่ มีปัญหาเราก็เมาส์ขวาเลยครับลบทิ้งไป ถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยต้องลบทิ้งอย่างเดียวนะครับลบทิ้งอย่างเดียวแล้วก็บิดกลับมานะครับโอเคนะครับบิดกลับมานะครับ เรามาดูว่า mate ตัวไหนมีปัญหา mate ตัวนี้ เราก็ลอง mate ดูใหม่ mate นะครับ mate ที่ผิวนี้ นะครับกับ mate ที่ ผิวนี้นะครับให้มัน coincident กันโอเคเนาะ นะ coincident กันถูกต้องครับโอเคนะครับ ไม่ถูกออกไปก่อนโอเคนะเรามาดูโอเคนะครับ นะครับโอเคครับ เรามาดูนะครับ โอเคถูกแล้วนะครับเรามาดูแล้ว mate ได้แล้วนะ แต่ตรงนี้เรายัง mate ไม่ได้เห็นไหมครับเรายังเข้าออกอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราจะ mate ยังไงให้มันเกิดมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ โอเคนะ ครูก็ลอง mate ดูก่อนนะครับบอกว่าเมื่อเวลา mate แล้วให้ผิวตรงนี้ นะครับกับผิวนี้มันสัมผัสกันพอดีเลยโอเคเนาะ โอเคนะครับออกจาก mate ก่อนนะครับ นะแล้วก็บิด โอเคนะครับ โอเค นะครับลองดู นะก็ได้ในระดับนี้บางคนบอกว่าอาจารย์แล้วเสื้อมันหายไปไหนครูซ่อนมันอยู่นะครับครูปิดไว้นะครับ แล้วเกตเห็นไหมที่เป็นสีขาวๆตัวนี้ นะครับเป็นสีขาวๆเห็นไหมฮะแต่ครูยังไม่เปิดเพราะมันบังนะครับโอเคครับ เราก็สามารถเมดในส่วนนี้เสร็จสมบูรณ์ นะครับเสร็จสมบูรณ์ โอเคครูก็เปิดขึ้นมาดวงตาโอเคนะครับ ได้ในระดับแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เมดตัวต่อไปก็คือใส่ตัวล็อกตรงนี้ โอเคนะครับใส่ตัวล็อกตรงนี้